เสื้อชีฟอง A LA CARTE รุ่นใหม่นะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อสีพื้นนะคะ ความยาวแขนประมาณ ห้า ส่วน ก็คือจะอยู่เหนือข้อมือนิดนึง ไม่ลุ่มล่าม แต่ก็ยังมีความหรู เนื้อผ้าเขาจะเป็นชีฟองแบบพิมพ์ลายแบบ tone on tone นะคะ แล้วก็มี texture ผ้าในตัว นี่ผ้าสวยมาก ส่วน detail ลูกไม้นะคะ อันนี้จะแต่งเป็นลูกไม้เนื้อแน่น แต่ว่าไม่หนาเลย เป็นทรงนะคะ มีเชิงบนล่าง แล้วก็ช่วงอกเนี่ยจะโปร่งก็คือเวลาใส่จะดูไม่ตันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวโป๊ตำแหน่งเขาจะอยู่เหนืออกอยู่แล้ว ส่วนกระดุมตรงกลางนะคะ ปลดจริงได้หมดเลยนะคะ เป็นกระดุมมุก แล้วก็ด้านในสาบเขาจะซ้อนกัน แล้วก็ซับชีฟองด้านใน ระหว่างวันสามารถแบบทำงานอะไรเงี้ยได้คล่องตัวปกติไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ แล้วก็จะมี detail ตีเกล็ด ซ้ายขวาเป็น detail แล้วก็แทรก trim ลงไป trim ตัวนี้ก็จะล้อกับที่แขนนะคะ ที่แขนเขาก็จะมีแต่ง trim เหมือนกันรอบแขนเลย ส่วนขอบก็จะเป็นใส่กระดุมเรียงกันสามเม็ดนะคะ ใส่ลูกไม้ลงไป แล้วก็แทรก trim ที่ชายแขนเสื้อเหมือนกัน ตัวนี้ detail แน่นมาก หรูมาก ที่คอก็แต่งเป็นเชิงลูกไม้นะคะ แต่ว่าคอเนี่ยเขาจะเทลง ก็คือจะไม่ได้ตั้งไม่อึดอัด ใส่แล้วก็ยังสบายๆ สามารถปลดกระดุมได้นะคะ เม็ดแรก ใส่ชิวๆก็ได้ เนื้อผ้าสวยมาก ด้านหลังก็คือแต่งลูกไม้ แล้วก็โชว์ลายผ้าด้านล่างนะคะ ตัวเนี้ยแบบมันสามารถใส่ออกงานได้เลย เพราะว่า detail ค่อนข้างแน่น แต่ว่าด้วยความที่เป็นสีพื้นก็ยังสามารถหยิบออกมา match ใส่ทำงานได้เรื่อยๆ ไม่ได้ฉูดฉาดเกินไปนะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ มีสีขาว สีเหลือง ชมพู แล้วก็ดำ สามารถ match ออกงานได้หลายโอกาสเลย นี่สีดำให้ดูผ้าใกล้ๆ เหลืองก็สวย อันนี้ชมพูจะออกเป็นชมพูปูนนิดๆนะคะ แล้วก็เป็นสีดำ เป็นสีพื้นใส่ง่ายค่ะ แมทง่าย มีตั้งแต่ไซส์ S นะคะ จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ